Again through all the pain. It's easy for now, but I, I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ ให้ดูกันเนาะ อันนี้นะคะ พี่อ้อยเทใส่หม้อไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าเส้นเขาอืดขึ้นมาไม่มีน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ เวลาพักไว้ก็จะคอยคนนะคะ แบบทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็จะมาคนสักทีหนึ่งนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกันนะคะ ร้อน <laughs> เต้าหู้ อ่า ลูกซื้อมาจากแมคโครนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาไปแมคโครกันมาเนาะ พี่อ้อยไม่ได้ไปกับเขาคนไหนถ้าทานเยอะๆนะคะ ก็ใส่เส้นเยอะๆได้นะ ของพี่อ้อยทานได้เท่านี้นะคะเห็นไหมคะ ไข่เขาจะเข้าเนื้อเนาะ ตัวพะโล้นะคะ แล้วตัวเขาก็จะหอม อันนี้พี่อ้อยทำเป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะใส่ไข่ ถ้าคนที่ไม่ได้ทานเป็นมังนะคะ ตัวที่เขาจะใส่นะคะ ก็จะคือโปรตีนเกษตรนะคะ ใส่ลงไปต้มนะ ทอด ทอดซะก่อนแล้วก็ใส่ลงไปต้มนะคะ ก็จะใช้เครื่องปรุงพอคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่า อ่า ไม่ ไม่ใส่กระเทียมเนาะแต่ก็ใส่รากผักชีได้นะคะ พี่อ้อยทานเป็นมังก็จะใส่ พวกกระเทียมเจียวเนาะ พริกไทยค่ะ พริกไทยนี่เป็นพริกไทยดำนะคะซื้อมาคั่วแล้วก็ป่นเองนะคะต้องคั่วก่อนเนาะก็จะหอม เสร็จแล้วค่ะก๋วยจั๊บน้ำข้น นะคะ จะบอกว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะคะแต่ว่าถ้าเราทานหลายๆคนในบ้านเนาะอยู่กันหลายๆคนทำทานเองก็คุ้มกว่าที่เราออกไปซื้อข้างนอกนะคะแล้วก็ออกไปข้างนอกบางทีเราก็หาเจ้าที่อร่อยไม่ได้แล้วก็ทำไม่ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ก็ทำเอง พี่อ้อยคิดว่าไม่ได้ยุ่งยากนะคะพี่อ้อยก็จะบอกว่าง่ายๆนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องซีด้วยนะคะ ก็ลงคลิปน้องซีเอาไว้ใต้ ช่องของพี่อ้อยนะคะก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ